สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เผยคลิปคุณแม่ของแตงโมคุยกับเพื่อนแตงโม เรียกได้ว่านาทีนี้ก็คงไม่มีข่าวไหนน่าสนใจไปกว่าข่าวดาราสาวแตงโมนิดา ที่ล่าสุดยังไม่พบ แต่ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปแม่แตงโมนิดาคุยกับเพื่อนของแตงโม บอกให้ปิดข่าว พร้อมตั้งคำถาม คนตกน้ำทำไมไม่มีใครเห็นแล้วช่วยทันที จากกรณีที่เกิดเหตุ แตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังตกเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา กลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่พบตัวของแตงโม แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็เร่งระดมค้นหาทั้งวันทั้งคืน เพื่อช่วยเหลือแตงโมให้ได้เร็วที่สุด ทั้งนี้มีคลิป ขณะคุณแม่ของแตงโมที่มาเฝ้ารอการค้นหาร่างลูกสาว โดยอยู่ท่ามกลางผู้สื่อข่าว มีโทรศัพท์จากเพื่อนแตงโมบางช่วงบางตอน ที่คุณแม่พูดกับปลายสายว่า แม่ว่ามันปิดไม่ได้หรอกนะ มันปิดข่าวไม่ได้ก็ต้องรอ แต่ต้องการให้คุณแม่ไปตรงนั้น คุณแม่จะได้เจอน้องก่อนคนอื่น โดยคุณแม่ยังถามปลายสายถึงกระติก ผู้จัดการแตงโมด้วยว่าอยู่ตรงนั้นด้วยหรือไม่ โดยเพื่อนให้แม่ไปหาด้วย โดยโลกโซเชียลตั้งข้อสงสัยเพื่อนแตงโมทำไมต้องให้แม่ปิดข่าว และเพื่อนตกน้ำทำไมไม่มีใครเห็นแล้วช่วยทันที กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้แตงโมปลอดภัย จนแฮชแท็กแตงโมขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ